เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอากัดหน่อยเอากัดหน่อย
ในแลนด์
อีบ้าเอ้ย
เนี่ยในแลนด์
ไปในแลนด์ไปในแลนด์ไปในแลนด์
ฟังเพื่อน
ไปเล่นในแลนด์ไปเล่นในแลนด์
อีบ้าเอ้ย
อย่าเข้ามาในแลนด์หน่อย
ร้อนหรอร้อนหรอน้องร้อนหรอร้อนหรอ
อะไรครับกูเด็ดเจี๊ยบครับเด็ดเจี๊ยบเด็ดเจี๊ยบ
ชื่ออะไรนะมึงชื่ออะไรนะอ๋อเปลี่ยนชื่อมา อ๋อเปลี่ยนชื่อมา
เปลี่ยนชื่ออะไรอ่ะกูเปลี่ยนชื่ออะไร
ร้อนจัดร้อนจัดร้อนไม่ไหวร้อนไม่ไหวโอ้โหดูดิ สะกิดนิดเดียวร้อนไม่ไหว นี่ที่กดอีโมดระวังนะน้องเผื่อมันส่องกล้องมา
แบ็ค อะไร เนียนเลย
มันรู้เยอะนะ มันเห็นมึงกดอีโมดผ่านตาใครปุ๊บมันมาเลยนะ ขับมามงเพื่อถ่ายมึงอ่ะ
ลงทุนน้อย
ลงทุนเกินเฮีย
คือมึงจะเอากูแดงให้ได้เลยดิไอชาติหมา
รอเนี่ย
เฮีย
มันรู้ได้ไงอะเฮียรู้มากจัง
สายตามันเห็นเนี่ย
จมูกมันดีนะเฮียผมว่า เอามา BitBoy นี่พันอะไรวะ
โค้ดกินน้ำสไปซ์ป่ะโค้ด
คอแห้งเหรอพี่เพื่อน
ชอบกินน้ำส้ม
เย็ดคอแห้งอ่ะเย็ด
ไหนๆก็ว่างถึงเที่ยงคืนแล้วไปล่ามันต่อเลยไปล่า
โนทายครับ
ได้
จะอยู่ให้ล่าว่าเถอะ
โอ้โห มันต้องเอาอยู่แล้วไอ้เหี้ยแม่งสกอร์มันโดน13-0อย่างเงี้ย
มันจะกินไข่2 วันเลยเหรอเฮีย
โอ้ยโอ้ยบอลแบ็กบอล
กินไข่2 วัน
ผมออกวอลแป๊บนึงนะครับแป๊บนึง
แก๊งเรานี่
หิวโปรตีน
ยิ่งกว่าแก๊งพระราชทานนะเฮียแจกไข่2 วัน
อีเฉยว่ะเพิร์ดอีเฉยว่ะเฮีย
แก๊งเรานี่มันนักบุญจริงๆแจกไข่ต้มประชาชน
ถ้าบัฟมันว่าชาติหมานี่ถือว่าเหยียดชาติไหม
ไม่ต้มแล้วแบ็คมึงอะ
ไม่รู้
ไม่ผม
ไม่รู้อ่ะนุ้ย
ผมยังไม่รู้สึกเสียวตูดเลยแม่ง
ไม่น่าเกี่ยวนะพี่ว่า
อ๋อ
ไม่น่าเกี่ยวนะ
มันบอกว่ามันเป็นนะมันเป็นหมาพี่
ไม่น่าเกี่ยว
แม่งยิงอย่างเดียวเลย
ไม่เขาบอกว่าถ้าบัฟแบบเนี้ยคือ OC ต้องเป็นถ้า OC เป็นก็คือโดน คือมันต้องเป็นหมาไง OC มันต้องเป็นหมาไง
แล้วถ้าบัฟมันอีลูกกะหรี่อ่ะถ้าแม่ไม่เป็นกะหรี่เราก็ไม่โดนใช่ป่ะ
ไม่โดนมันเข้า toxic เนาะมันเป็น toxic ไป toxic
คำว่ากะหรี่เป็น toxic ไง
ไงมึงต้องด่าต้องถามอ้อมบอกว่าอีแม่ใจลั่น
โอ้แรงอ่ะรับไม่ได้ จะก่อนเท่าไหร่วะ22หรือ13เมื่อกี้
สามไหมอ่ะ
แต่ผมโดนชนไม่หยุดเลยเว้ยไอตัวที่พี่ด่าพี่โค
เฮ้ยขึ้นรถเซตไว้อย่าประมาทอย่าประมาทขึ้นรถไว้
มันครบยังอะพี่ ผมจะไปสเกลละ
เพื่อนเราอีกคนนึงใครนะที่ไม่
เดนเวอร์ออกวอลไปคุยธุระมั้ง
เฮ้ยเซตปืนอะไปสเกลเลยเซตปืนไปสเกลแต่ว่ากรุ๊ปใหญ่เราไปด้วยกัน
แล้ว พี่เล็กกับเธออะไอเธอมาไหมเนี่ย
เธอมันบอกมันพยายามเข้าอยู่
น้องชิวหลุดก็แค่
โอเค แล้วพี่เล็กอะ
หลุดก็แค่จ่าย
ยังวะ
หลุดก็แค่โดนใบ
น่าจะยัง
หนึ่งเหลืองชิวๆรอมีหลักฐานแค่นั้นเอง
59อ่ะพี่
พี่ไม่ซี
เออเดี๋ยวบอกว่าตัว99เลย เออ
จริงไหมอันนี้จริงไหมนี่
จริงเกพิมพ์
แล้วเมื่อกี้พอรู้ว่าด่าควยไปใช่ปะกูบัฟแม่งสุดเลยแหละเรื่องที่แม่งเป็น 24K อ่ะไอ้เหี้ยขอเอาให้คุ้มหน่อยไหนๆก็โดนใบละขอเอาคุ้มหน่อยเมื่อกี้ ขอหน่อยขอให้แม่งร้อนหน่อยไหนๆก็ด่าไหนๆก็ด่าแม่งไหนจะโดน
ไม่หาโพสทวิต
กูขอเอาคุ้มหน่อยเมื่อกี้ กูเอาแม่งสุดเลยแหละ
พี่ซิกมา
เรื่องมีของในกระเป๋าด้วยไอ้เหี้ยไงล่ะมึง ร้อนไปดิมันร้อนนะเว้ยเชื่อปะ แม่งนอนเป็นศพอะแม่งร้อนจัดเลยมันคงอยากจะเถียงแต่จะค่ะเอาง่ายๆอะไอ้รอบที่แล้วอะ
ขยันยิงเล่น
ไอ้รอบที่แล้วจำได้ปะที่มันรีบแก้ข่าวเลยตอนอยู่สภาว่ามันไม่ใช่อ่ะ ที่มันรีบมาแก้ข่าวเลยไม่ใช่มันร้อนเรื่องเนี้ยไปจี้มันอะมันร้อนกูก็จี้แม่งต่อดิแค่นั้นแหละ
ไอ้โค้ชมึงดูที่มึงแท็กไอเธอร์ในหนังสือ
เรื่องที่มันโดนด้วยแก๊งมันโดนไปคนนึงอ่ะที่แก๊งมันมีของอ่ะโดนไปคนนึงอ่ะ เป็นไงอ่ะ
เอ๊ะหรือจะไปว่ายน้ำเล่นแล้วไปยืนเต้นคลิปอยู่ที่ไอ้นี่ดีไหมนะเรือรบดีไหมนะ
ห้ามกดอีโมดน้อง
เอ้ยไม่ไปเรือรบกันทั้งหมดแต่มันไม่ตามไปหรอกใช่ป่าว
เออ
พี่วินไม่มี
แล้วถ้ามันเบิกเรือตามมา
ไม่ได้เบิกไม่ได้
ห้ามเบิกเรือ
เรือไม่ได้
จะไปยังไงว่ายน้ำไปเหรอ
ว่ายใช่
ใช่
เราที่แล้วผมไปมาแล้ว
เอาดี
ผมไปกับพี่วินมา
มุมานะเนาะ
ถ้าสุดท้ายมันว่ายมาแล้ว
ไม่ต้องไปหรอกรอ standby นั่นแหละเดี๋ยวมันทำอะไรง่ายไป
ไอ้เหี้ยนี่ขี้เกียจเว้ยไม่ใช่อะไรหรอกแม่งขี้เกียจไอ้เหี้ย
โคตรปวดนิ้วอะนะพี่วิน
OC ขี้เกียจออกกำลังกาย IC ยังขี้เกียจว่ายน้ำอีกหรอโมจิ
ไอ้เหี้ยกด W ตัวเดียวแม่งยังขี้เกียจเลยสันดาน
คนเรามันต้องออกกำลังกายมั่งเว้ย
พี่ด่าตัวเองหรือเปล่า
เออ
พี่ออกกำลังกายตลอดนะ
ตำนานบิดหมู
ข้อมือเหรอ
จะออกทำไมวะชีวิตมีครั้งเดียวอ้วนที่สุดอยู่วะ
จริงเหรอ
ตำนานบิดหมูเด้ง10 ตัวพี่วิน
ว่าไง
ว่าไป
ผมไม่รู้ว่าที่เนี่ยมันใช้ emote ไม่ได้ใช่ไหม
โคเป็นไงบ้างเห็นบอกว่าเมื่อวานไม่สบายแต่ตะโกนไม่หยุดเลย
เรากด emote ได้ถูกไหม
ไม่ได้
ไม่รู้ว่ะ
ไม่แบบเวลาเราไปอยู่บนตึกอะไรเงี้ยกด emote
แต่ว่าตะโกนเสียง
ระวังเดี๋ยว
ตอนมี story กดไม่ได้เลย
คออักเสบขึ้นมา
กดไม่ได้เลย
ไอ้ที่ยืนอยู่ตรงเซนโตขาวไม่ได้เหมือใช่ไหม
แล้วพี่รู้อะไรไหม
ว่า
ผมไปใช้ emote นั่งอยู่ข้างบนตึก
ไม่เป็นไรมันไม่มีชีวิต เออมีชัวร์ว่ะ ไอเซน
คือชีวิตผมนี่มันจะพัดพรากจากพวกพี่จริงๆใช่ไหม
มึงนี่นะไอเซน
มีรถออกจาก
ไม่เป็นไรเซนรอบนี้โดนเหลืองเป็นเพื่อนเหมือนกัน
อ๋อมีแก๊งไฟกันอยู่ที่นี่
ด่าควายแม่งมารอบนึง
สีชมพู
ได้ยินแล้ว
สีเทา
เราจะเอาติ้งด้วย
พาทะเลทรายอ่ะ
ยังไงก็โดน
ไอวิชั่นไฟอยู่
กูโดนเป่าอีกไอ้เหี้ย800,000
ได้ยินแล้วลั่นเลย
เฮ้ยเต่าเขาน้องเขาลั่นใครวะชิวๆเดี๋ยวเจอกันหน่อย
เราชาวติ้งด้วยยังไงก็มีหลักฐานกูบอกเลย
ผมวิ่งไปหาผู้หญิง
มีเรื่องไหม
ดาวเอาเลยมันก็มีไม่กี่แก๊งที่มันไม่ได้ตีอะวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยหนึ่งเหลืองเป็นเพื่อนวะเราเนี่ย
ดูไงพี่ชิว
กูแต่กูได้ด่ามันควยกูสะใจละแค่นั้นละ
คุ้ม
คุ้มคุ้มรอบนี้คุ้มจัดคุ้มจัด
แค่นั้นคุ้ม
เออ
แค่นั้น
ใครพูดชิวๆว่าถวายชัยที่ไม่ได้เล่นมีอะไรท้องสุกไอ้
ดูไว้ทองสุก
ไม่ใช่ดูไว้ล็อก
ไม่มีทองสุกที่ไม่ได้เล่น ที่น่าจะกล้าพูดก็ชิวเหรอ
เซิร์ชเปล่าเซิร์ชเปล่า
โอ้
เออไม่น่าไป
ซิมเพิลนะ
ดูไว้ไม่ได้ใช่เพราะดูไว้เล่นน้อย
ชิวชิวชิวเราเล่นกับเซิร์ชนี่
สามสาม สามสามท่อซิมเพิลนะอย่าไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะ
คืนเมื่อคืนไอ้เหี้ยมีเรื่องโจ๊กเว้ยไม่รู้พวกพี่ อันนี้กันหรือเปล่า มันมีคนนึงแม่งอยู่ในเซิร์ชอะแม่งเมาเว้ยแล้วเข้าเกมมา แล้วแม่งพูดแบบโอ้โหเรียกชิลมาเต็ม land เลย
อันนี้มันโพสต์ทวิตนะพี่
แล้วก็บอกว่า
ใช่เหรอ
กูเออมันเมาจริงพี่บอกกูอยากโดนคนดังตีว่ะเย็ดแม่แบบชาวติ้งอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาเบา
เฮ้ยเบาเบา
เบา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 
มันมาเนี่ยแท็กน้ำเงินเนี่ยของใครแท็กน้ำเงินเนี่ยเห็นไหม
มา
มัน
มาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้ว
กำลังกลับไปกำลังกลับกำลังกลับ
มา
รอนอยู่รอน
มาโฟกัสโฟกัสโฟกัสเฮ้ยเพื่อนเราขึ้นรถดิ
ไอเก็ตไอเก็ต
ขึ้นรถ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 
มากนะไอ้เหี้ย
มาเล่นรวมกันฮัลโหลมาเล่นรวมกันมาเล่นรวมกันมาเล่นรวมกัน
กำลังกลับแลนนะกำลังกลับ
เล่นตรงแลนเล่นตรงแลนเล่นตรงแลนไว้
เล่นตรงแลน
ถ้าเพื่อนหายอ่ะดูรอบๆพุ่มดูรอบๆอะไรเยอะๆนะเว้ย
ร่วงหลังแลนผมร่วงหลังแลน
เฮ้ยเซนโตม่วงล่วง
ขึ้นได้ไหมดูโฟกัสไอออกัสก่อน
มึงชนได้นะเว้ยมึงชนรถมันได้ไม่จำเป็นต้องยิงก็ได้
บอมรถมันออกฟังนะบอมรถมันออกช่วยเพื่อนให้ขึ้นรถได้ก่อน
มันลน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 
ช่วยเพื่อนให้ขึ้นรถได้ก่อน
เล่นเล่นเล่นตรงแลนเล่นตรงแลนเห็นไหมมันล่วงมัน
แลนนะเล่นแลนนะ
วิ่งกลับมาวิ่งกลับเข้ามาในแลนได้กัสวิ่งกลับเข้ามาในแลนได้กัสเพื่อนเยอะเมจิก
แต่อย่าพารถอย่าเบิกรถนะพี่กัสขึ้นรถกับเพื่อนไปก่อน
มันล่วงมันล่วงหลังแลนมันล่วง เอาหน่อยดิตามดิ
ล่วงข้างแลน
ไงไอ้
เซนโตขาวพี่เซนโตขาว
ไอ้เหี้ยแท็กดำนี่แท็กดำแท็กดำแท็กดำเอาดิเอาดิแท็กดำเนี่ย
ล่วง ตู้แดงตู้แดง
ตายป่ะ
อย่าโฟกัสบัฟฟังพี่อย่าโฟกัสบัฟ
เส้นตัวดำแดงของใครหลุดมาอยู่ข้างหลังแล้วเว้ย
ผม
อย่าโฟกัสบัฟได้ไหมอย่าโฟกัสบัฟโฟกัสก่อนปล่อยมันบัฟไปปล่อยมันบ้าไปโฟกัสไฟน้อง
ไอเฟียไปเอาเพื่อนหน่อยไปเอาน้ำโมหน่อยเฟีย
ไอ้ถ้าเล่นเสร็จมึงมาช่วยเพื่อนหน้าแลนด์นะเว้ยหน้าแลนด์
ใจเย็นใจเย็น
น้ำมันลงอีกมันลงอีกมันลงอีก
สวย
ไปก่อนเลย
พี่มารวมกันหน้า
ช่วยไว้หน่อยพี่เมื่อกี้ไว้มันพูดในวอล
เลยกระจอกกูอยากตายว่ะกูอยากตายว่ะ
ยัง
เอ้ยใครไปเล่นหลังแลนอ่ะกลับมาเล่นกับเพื่อนดิ
กลับมาเล่นข้างหน้าเลยกลับมาเล่นข้างหน้าเลยไหวชิวจัดกับแก๊งเฮียนี่ไม่มีเฮียอะไรเลย
ฟังนะอย่าเก็บรถอย่าเผารถนะอย่าเก็บรถอย่าเผารถนะ
ไม่ออน
อย่าเก็บรถอย่าเผารถนะน้อง
มันสั่งลงแล้วมันสั่งลง ระวังมึงยิงมันดิ
ข้างใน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 
เล่นพยายามเนี่ยเล่นแถวในแลนด์
แก้ปืนมาหน่อยปืนมันฟรีเยอะปืนมันฟรีเยอะปืนมันฟรีเยอะอย่าเพิ่งลงเยอะปืนมันฟรีเยอะ
ไอ้ ต้องสีฟ้า
เอาเซนโตหน่อยเซนโตดำหัวฟ้าขับอยู่ไป
แท็กเฮ้ยมาจับปืนมันข้างนอกหน่อยดิเยอะมากเลย
กลับเข้าไปเลยกลับเข้าไปเลย
ตรงแรงหน่อยเขาชุบเพื่อนเนี่ย
ปืนรอบๆอ่ะไอ้ปืนมาจะแก้ปืนหน่อยรอบๆปืนเต็มเลย
เดี๋ยวไอ้แท็กสีดำแท็กสีน้ำเงินข้างหน้านี่คือของมันใช่ปะ
ใช่ของมันจับหน่อยฟรี
จับดิแท็กสีน้ำเงินออกไปฝั่งออกไปฝั่งอันนี้น้ำมันบี้มันดิบี้มันดิภายในสีแดงอ่ะภายในสีแดงของมันบี้มันดิบี้มันเลยบี้มันเลยบี้มันเลย
หน่อยดิ
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนโดนออกไป
รอมือหน่อยโอมถือปืนโอมถือปืนโอมถือ
ลงมือหน่อยดิมึงอย่าเล่นไม้เยอะเกิน
บี้ไปบี้ไป กลางไฟมีปืนใช่ไหมกลางไฟมีปืนใช่ไหม confirm หน่อย
ตีถือมีดตีถือมีดล้วงปืนหน่อย
มีใช่ไหมมีใช่ไหมงั้นบี้สุดเลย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 เอาให้ตายเอาให้ตาย
ไปยิงดิเอามีดลงดิมีดลงดิ
กัดเห็นปืนป่ะ
มาเล่นหน้าแลนหน่อยดิมาเล่นหน้าแลนหน่อยเวอร์ดันมาเล่นหน้าแลนหน่อยเวอร์ เล่นหน้าแลนเวอร์
ชนรถหน่อยชนรถหน่อย
เพื่อนหน่อยอย่าหูดับอย่าหูดับ
เล่นตรงแลนหน่อยเล่นตรงแลนหน่อยเล่นตรงแลนหน่อย
ชนรถหน่อยดิ
ตรงแลนตรงแลนโดนยิงกดเอาเลยมายิงกดตรงแลนให้ก่อนแลนเราอ่ะ
แรงกลับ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 แรงพอ
เพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอากัดหน่อยเอากัดหน่อย
ในแลน
อีบ้าเอ้ย
เนี่ยในแลน
ไปในแลนไปในแลนไปในแลน
ฟังเพื่อน
ไปเล่นในแลนไปเล่นในแลน
อีบ้าเอ้ย
อย่าเข้ามาในแลนหน่อย
ร้อนหรอร้อนหรอน้องร้อนหรอร้อนหรอ
อะไรครับกูเด็ดเสียบครับเด็ดเสียบเด็ดเสียบ
ชื่ออะไรนะมึงชื่ออะไรนะอ๋อเปลี่ยนชื่อมา อ๋อเปลี่ยนชื่อมา
กูเปลี่ยนชื่ออะไรอ่ะกูเปลี่ยนชื่ออะไร
ร้อนจัดร้อนจัดร้อนไม่ไหวร้อนไม่ไหวโอ้โหดูดิ สะกิดนิดเดียวร้อนไม่ไหว ไหนเอาของในกระเป๋ามึงออกมาโชว์นี่น้อง เอาของในกระเป๋าที่มึงใช้ออกมาโชว์ดิ มึงเอาของในกระเป๋าที่เพื่อนมึงใช้ออกมาโชว์กูดิน้อง มึงทันไม่ใช่หรอพวกมึงทันไม่ใช่หรอของในกระเป๋าพวกมึงอ่ะ ไอ้เหี้ยจะร่วมไม่เถียงหรอ เอาของในกระเป๋าออกมาดิน้องที่เพื่อนมึงชอบใช้อ่ะเอาออกมาดิ
ไปสองไปสองไปสองเนาะเอาศพไปกลับกันดิเพื่อน
กดไว้ก่อนกดไว้ก่อนผมล้มพี่โบ
ใครมันทำอะไรแก๊ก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 ไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้สัตว์
ชมพูมันอะ
เอาศพมาไว้ฝั่ง
เพื่อนดีแบ็คแบ็คเอาเพื่อน
ดูรอบๆหน่อยดูรอบ
ทำบ้าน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 จับได้จับได้
สะพานพระรามแปดสะพานพระรามแปดเอาศพมาไว้ฝั่งสะพานพระรามแปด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 ฝั่งกู
เอาศพวิ่งมาลงสะพาน
พระรามแปดสะพานพระรามแปด
วิ่งมาทางสะพาน
แปดออกไป
ต่อพี่โบ
พระรามแปดสะพานพระรามแปดไหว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 
ไหวแล้ว
อยู่อ่ะ
พระรามแปดฝั่งสะพานพระรามแปด
คามือไว้มึงคามือ
เอ้ยศพกลับไปพุ่มเลยนะศพกลับไปพุ่มเลยนะ
คามือไว้
เอ้ยเอาคามือไว้ดีกว่าเดี๋ยวแม่งหนีอีก
ดัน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 มาหน่อยตรงที่ยิงปืนตกรถอ่ะตรงที่ปืนเซเลโนตกรถอ่ะมันมีสองคนสองคน
เพื่อนหน่อยในแลนด์เพื่อนในแลนด์หน่อย
เมจิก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 กลับไปเอาศพอีกถ้าไม่มีปืนกลับไปเอาศพเมจิกขึ้นปืนมาให้ถ้ามีปืนขึ้นปืน ขึ้นปืนขึ้นปืนเอาศพขึ้นมือ
หมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วใจเย็น
ปืนมาปืนมา
ได้แล้วเอาศพวิ่งมาทางสะพานได้แล้วเอาศพวิ่งมาตรงสะพาน
ใครมาเอาศพหน่อย
อย่าก้าว
ไม่ออกไม่ออกมาตรงนี้ออก
กระจายไว้กระจายไว้กระจายอย่ายืนด้วยกันอย่ายืนด้วยกัน
ปืนไฟ
กลับมาแลนหน่อยกลับมาช่วยแลน
ออกมาดิออก
ไหนเห็นแล้ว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 
เราโดน
ไอ้กูไปช่วยไปนั่นไปนั่น
โดน
น้ำมันทางน้ำมันทางน้ำมัน
แรงตรงไหน
ทางน้ำมันแท็กน้ำมันเห็นป่ะบนเขาอะ
เอามากลับไว้ตรงสะพาน
เพื่อนหน่อยพี่ตรงอันเนี้ยทางดิน
เอาศพมาตรงสะพานหน่อย ตรงแลนจะคืนแล้วเอาศพออกมาหน่อย
มันมามงมันมามงเซนโตดำมันมามง
เดี๋ยวผมตีให้ตีให้ยิงเดี๋ยวผมตีให้
เป็นตัวนั่งสองเป็นตัวนั่งสอง
ดูแท็ก
เช่หาเพื่อนเนี่ยวันเช่หาเพื่อนหน่อยวันเช่หาเพื่อนหน่อยเร็ว
คนเดียวคนเดียวคนเดียวหายไปคนเดียวเอง
สวยสวยสวย
มันเล่นยังไงเพื่อนเราหายคนเดียววะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมาบัฟยังไงได้บัฟอยู่5 วิไว้
เซนโตชมพูอ่ะมันยิง
โอ้ยอยากโดนบัฟชิบหายเลยไอ้เหี้ย
มันออกไปแล้วพี่โมจิ
อย่าให้มันวิ่งไปได้อย่าให้มันวิ่งไปได้
กูโดนซ้ำกูโดนซ้ำ
ชุบให้พี่ชุบให้ ศพมารวมตรงทางไป
ตามดียิงเซนโตดียิงเซนโตดี
ตกแล้วตกแล้วตกแล้ว
วิชั่นดำมันหรือเราว่าเฮียชนกูไม่เอาทรงเลยเฮีย
หมดยัง
มันอยู่
เอาศพคามือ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 
อย่ายิงอย่ายิงนะอย่ายิงนะ
เอาศพออกดิ
มาเอาศพ
บ้านเราบ้านเรามันมาชุบบ้านเรามันมาจุ่มชุบบ้านเราเอาศพออกดิเอาศพออกดิ
ยิงอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาศพวิ่งมาทางสะพาน
พี่ไม่จืด
เอาศพวิ่งมาทางสะพานดิ
วิ่งไปตรงสะพานหน่อยเอาศพแล้ววิ่งไปตรงสะพานหน่อย
ถือศพเปลี่ยน
ตรงสะพานดิ
เอาศพวิ่งมาตรงกู
กลางไฟอ่ะ
ถือศพแล้ววิ่งมาตรงกู
เอาศพวิ่งไปทางสะพาน
ตามขวาเพื่อนโดนตามขวาเพื่อนโดน
ศพแล้ววิ่งมาตรงกู
ด้านบนด้านบน
ตามขวาเพื่อนโดน
เพื่อนโดน
ถือศพแล้ววิ่งมาตรงกู
ไม่ใครมีศพไม่ต้องไปยิงเป็นลุม
เอ้ยฟังกูหน่อยได้ป่ะรถไปยิงให้หน่อยได้ป่ะมันวิ่งทางข้างบนคันนึงอ่ะ วิ่งไปข้างบนคันนึงอ่ะรถขอคัน
แท็กรอดอยู่
บนขวามึงมาบนขวา
เฮ้ยมันเอาเพื่อนเราไปคนนึงอ่ะโอ้โหเฮ้ยไม่ตามเลย
เก๊กขึ้นมากูเก๊กขึ้นมากู
มาต่อไปทิ้งอย่างเดียว
มากลับมากลับมาคนที่วิ่งอยู่ข้างบนอ่ะมันเอาไปแล้วน้องกลับมากลับมา
กดไว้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 
อยู่สองคนไม่เอา
พี่ไปถือศพวิ่งออกเลยไปถือศพวิ่งออกเลย
ไม่ใช่พี่มันไม่ได้ห่อไม่ใช่
เอาพี่ไม่ห่อชุบเพื่อนได้ชุบเพื่อนได้
เอาศพว่างออกมาสิ
ได้
เอาศพว่างออกมาล่ะ
อย่าเอาศพเล่นใกล้อย่าถือศพใกล้
เล่นให้เล่นให้เล่นให้
มันอยู่ไหน
ปื้มได้เลยปื้มได้เลยปื้มได้เลย
วิ่งเอาหน่อย สะพานโนสะพาน
ชุบหน่อยมึงชุบหน่อย
ชุบดีชุบดีชุบดี
มึงถือศพลั่นไปเรื่อยๆเลยมึงอย่าลืมปืนมันรถอย่าลืมปืนมันรถอย่าลืมปืนมันรถ
เก็ตมา
ซ่อมรถแล้วมันขึ้นรถได้ใครขึ้นรถได้มันขึ้นนี่
ลืมปืนมันรถขึ้นรถได้ขึ้นขึ้นรถได้ขึ้นหน่อยปืนขึ้นรถได้ขึ้นหน่อย
บังกดให้บังกดเลย
โคยิงตัวหลังให้หน่อยได้ป่ะเดนเวอร์เดนเวอร์
ยิงแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ติดบัวพี่ได้น้อง
ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนดิ
สะพาน
เอา
มาตามให้
ยิงได้ป่ะ
ใครมันยิงกูไอ้เหี้ย
คมเกิ นน้องพี่
สวยมีตัวข้างหน้าข้างหน้า
ได้ยิงให้หน่อย
โหลไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
มาให้กู
ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง
รถมันหลุดนะไอ้ตัวรถมันหลุดนะ
เจ้ามากูลงบ้านมึงแล้วเราไม่ไหวแล้วเว้ย
เอาวิชาไปอุ้มได้นะพี่
บัฟได้กี่วิวะไอ้เหี้ย
เอากลับแล้วเอากลับแล้วเอากลับแล้วน้องชายเอากลับแล้วเอาศพกลับแล้ว
มา มาช่วยกันอุ้มศพพี่มาช่วยกันอุ้มศพ
เตรียมรถเลยเตรียมรถเลยเตรียมรถเลยหมดจาก
วัดบล็อก
ไม่ได้เลยนะ
ได้สองสามคน
อยากโดนคาบ้านว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งพามันมานะแป๊บนึงนะ
มึง
ไปเอาห่อในตู้นะใครไม่มีห่อ
อยากโดนคาบ้านว่ะไอ้เหี้ย
หวานเจี๊ยบขนาดไม่พร้อมนะเนี่ย
อยากโดนคาบ้านว่ะไอ้สัตว์เอ้ย
แกงอะไรเนี่ยกดอย่างกากเลย
รอบแล้วพี่อย่าพาวนะอย่าพาวต่อหน้ามันนะ
อย่าพออย่าพอ
ไม่เผาได้เผาได้
เผาได้แล้วเผาได้แล้วจบได้แล้วจบแล้วเผาได้
ศพเหลือป่ะศพเหลือป่ะ
ไอ้เหี้ยมาบัฟได้อยู่กี่วิวะไอ้สัตว์
เช็ครถเตรียมพร้อมรถ
ไม่มีกล่องซ่อม
อยู่ไหน
รถมันหลุดเยอะนะรถมันหลุดเยอะ พี่เวลผมเอามาให้แล้วไอ้
ไหนวะไหนวะ
วิชั่นดำอ่ะวิชั่นดำอ่ะเอาเลย
อีสัตว์นรกร้อยผัวอยู่ไหนวะไหนกูดูดิอีสัตว์
ผมไม่กล้าด่า
อีสัตว์นรกร้อยผัวอยู่ไหนวะไอ้เกต
โอ้ยร้อยผัวอยู่ไหน
อีร้อยผัวอยู่ไหนวะ
เขียวไปเขียว
ไหนวะอีร้อยผัวอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
ดูหลังบ้านนี่หน่อย
เฮ้ยร้อยผัวอยู่ไหนวะ
ผัวมึงก็มาช่วยไม่ได้นะรอบเนี้ยอีควาย
แกงได้ไม่ใช่เพราะอะไรนะเพราะผัว
บ้านใช่ปะ
แกงได้
อีสัตว์ร้อยผัวอีเหี้ย
เฮ้ยวิชั่นดำพี่เวลวิชั่นดำฟรีวิชั่นดำฟรี
เฮ้ยเอาศพไปดิเอาศพมันไปดิพี่
เอาผมเอา
เอาไปเลยเอาไปเลย
กล่องซ่อมความห่อด้วยพี่
เหรออุ้ยไม่รู้ว่าเนี่ยเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยผู้หญิงแก๊งมันล่านจริงเหรอไอ้เหี้ย
เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว
วินอยู่ไหนวะมิชชั่น
ตามจอดอยู่นั่นเลยตรงนั้นเลยเนี่ยเอามาให้น่ะ
จะอุ้มมาพี่มีใครจะอุ้มไหม
พี่นิว
เนี่ยคันดำเนี่ย
พาวได้เลยนะพี่นิว
ไปเอาศพตรงเซนโตเทาอ่ะที่ผมวางศพไว้อ่ะไปเอาเลยพี่
ผู้หญิงร้อยผัวอยู่ไหนกูไม่เจอเลยเนี่ยไปไหนแล้ววะผู้หญิงร้อยผัวอยู่ไหนผู้หญิงร้อยผัวอยู่ไหนอ่ะ
ตัวล้านอยู่ไหนอีสัตว์ตัวล้านอยู่ไหน
ก่อนพาปล่อย
ร้องไห้กลับไปหาผัวละมั้งไอ้เหี้ย
ฟ้องผัวเลยอ๋อลืมไปฟ้องไม่หมด
มาปะ
คนเกินผม
มาปล่อยมันทำอะไรไม่ได้
หมอมา
ลั่นไปลั่นไป
เราไม่ให้เลย
ไม่อันนี้มันเป็นพื้นที่
ก็พร้อมหรือยังเตรียมห่อได้แล้ว
ศพไปแล้วใช่ไหมพี่เอาศพไปแล้วใช่ไหมตรงเซนโต
ขอศพนึงดิศพนึงขอศพนึงมีศพเหลือปะ
ยืนได้แล้วมาเซตได้แล้ว
ฟังผมหน่อยเอาศพไปแล้วใช่ไหมเซน
แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
ยิงไม่ได้ชุดขาวอย่ายิง
เฮียพาวได้ไหมเฮียเราพาว
เผาได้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 
ยิงหมอชุดขาวนะยิงไม่ได้เขาไล่เคสเราไม่ได้
ผมหน่อยฟังผมหน่อยเอาศพ
ไม่ถ้าไม่มีก็ไม่มีไอ ไอ โบถ้าไม่มีก็คือไม่มีน้อง
เมื่อกี้ผมวางศพไว้ไง ผมกลัวมันแคสไว้พี่
นี่อยู่นี่โบอยู่นี่โบอยู่นี่
มาแล้ว
เอาไปเลยเอาไปเลยพี่เอาไปเลยเอาไปเลย
ไม่มีศพเหลือป่ะมีศพเหลือให้บ้างป่ะ
ผมจะรอ
มีเอาที่คิดเอาที่คิด
มาคิดอยู่ไหน
เอาที่คิดเอาที่คิด
อยู่นี่
ไม่มันรอดได้3-4 ตัวไม่เป็นไรมันเหลืออยู่
มึงอายุเท่าไหร่เนี่ย
ห่อ20นะห่อ20นะห่วงบัฟนะพี่ไป
ดูหนังหน้าตัวเองก่อนไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์อุตส่าห์
มึงอย่างเฮียเลย
อุตส่าห์จะเข้าไฟอุตส่าห์จะเข้าไฟมาให้แม่งบัฟไอ้เหี้ยพูดได้3 วิดับหมด
พี่พอแล้ว
27แล้วได้เฮียมึงไง
เซ็ตรถได้แล้วพอแล้ว
20ห่อไป20
ไป
เตรียม20ห่อนะ20ห่อนะ20ห่อนะ20ห่อ
พอแล้ว
20ห่อ20ห่อ
เนี่ยมันเหลือนาทีเดียวเนี่ยมันจะห่อไม่ทันนะใครไม่ไปเติมน้ำมันน่ะ
เขามีแต่คาบ้านนี้คาแล
ศพกี่ศพอ่ะมีศพกี่ศพอ่ะนับหน่อยได้ปะไม่น่าถึงเราปะ20ไหมน่ะถึง20ไหมน่ะ
ใครมีศพกดวอลให้ได้นะ
กดวอลค้างให้หน่อยได้ป่ะใครมีศพกดวอลค้างให้หน่อยได้ป่ะ
ถึง20ไหมน่ะ
เออไปนึงกดวอลค้างก่อนกดวอลค้างก่อน
กดวอล
ค้างก่อนไปนึง
ไอ้ไว้ใบบูทไว้
10 บวกอ่ะ10 บวกอ่ะ10 บวกอ่ะ
จะผูย
ว่าง9เหรอพี่ว่าง9ใช่ไหม
ใช่
ประมาณ12 13
มีใครอยากอุ้มศพ
12 13อ่ะได้อยู่
อุ้มเลยขัดอุ้มเลยครับอุ้มเลย
อ่ะห่อเลยนะ
สองอะดิ
ไม่อุ้มสองมันอุ้มสองนะไปเอาที่เมจิกคนนึง
สองอย่าอุ้ม
เดี๋ยวผมให้เดี๋ยวผมให้มา
โบโบโบ
สองทำห่อเลย
ฮัลโหลกูห่อแล้วเด้อวัยรุ่น
ไป
ไอ้เกตนึงไปใครวะ
พี่เรือออกไปแล้วออกไปเลย
ห่อแล้วออกเลยนะห่อแล้วออกเลยนะ
โอเคโอเค
ออกไปเลยออกไปเลยเร็ว
วางศพรอบนึงก่อนนะลงวางศพรอบนึงก่อนนะเดี๋ยวหลุดนะ
เรื่องกลุ่มใหญ่รอบนี้
เฮ้ยใครว่าง
ไปเลยไปเลยไปเลยพี่ไปเลยไปเลย
คนอ่ะ
เออไป
ชิวจัดเลย
มันพี่อยู่ตอนนี้แหละน้องพี่ว่าง ไปไปโบ
ชาย
ทำทรงบอกกูจะเอาคาแลนนี่เหี้ยเป็นไงอะนอน
เฮ้ยคนอื่นมาเซตเดี๋ยวไปเซตต่อไม่เราไม่ได้มือน้อง
วงแดงตรงไอ้ซื้อรถซื้อเรือนะ ตรงซื้อเรือ
ไปเซตคาสิโนไปเซตคาสิโนตรงนี้มันไอ้นี่เกิน เซตคาสิโน ตำรวจมานะตำรวจมาแลนด์คันนึงนะรีบไป
ตำรวจเข้าป่าไปแล้วช่าง
ตำรวจ เคอร์ฟิวอยู่แถว
พี่นึงอ่ะไปแล้ว
ตำรวจมาแลนด์2 คันแล้วนะ2-3 คันแล้ว
กลับว่ะพี่โค้ดไอ้เหี้ย
แล้วตำรวจไปแล้วนั่นแหละ
อย่ากลับแลนนะอย่ากลับแลนนะ
อย่ากลับแลนนะซาโบ
คนกลับไม่ได้ตำรวจเต็ม
ไม่พี่ผมเล่นอันนี้ได้อยู่ไหวอยู่ไม่ผมห่อช้าสุดเดี๋ยวยื้อให้ก็ได้ให้ตำรวจไล่อ่ะ
แม่ล่างมาได้พวกพี่ช่วยตัดได้เดี๋ยวไปเล่น
ยังไม่โดนยังไม่โดนพี่ยังไม่โดน
เดี๋ยวเซตคาสิโนเหมือนเดิมเด้อรอบนี้
ตอนนี้โบอยู่ไหนน้อง
อยู่ใกล้ๆแลนด์เนี่ยแต่ว่าไม่โดน
โค้ชเดี๋ยวถ้าเพื่อนโดนตำรวจไล่โค้ชก็ไป standby คุกเหมือนเดิม ตอนนี้ยังไม่โดนไล่ก็อยู่กับกลุ่มใหญ่ไปก่อน
ได้
ผมโดนไล่นะพี่
ตรงไหนแบ๊
โดนใคร
ตรงใกล้ๆแลนเลยพี่ใกล้ๆแลนเลยตลอ
ก็บอกอยู่ว่าแลน
กูบอเลนมี
ไม่ผมกำลังจะออกจากแลนเนี่ยพี่คันนึง
เออส่วนมาทางปั๊มหอยได้ไหม
เดี๋ยวพี่รอ
ทางร้านไม้ได้ไหมมาทางร้านไม้แบ๊
ได้ครับได้
มาเดี๋ยวพวกพี่รอตัดหน้าร้านไม้เลย เองมาร้านไม้ไอ้กลุ่มใหญ่รอหน้าร้านไม้ไม่ต้องไปเดี๋ยวมันชนกัน รอหน้าร้านไม้น่ะรอตัดเลย
เจอเพื่อนมันหนามบินล่าง
ไอ้ไว้มึงรถไม่หน่อย
รถไม่หน่อยเหี้ยหูจะแตกไอ้เหี้ย
บอกหลายรอบแล้ว
ให้ตำรวจแตกหน้าขวา
ยังรถไม่ได้พี่ตอนเนี้ย
ตัดยางให้ชนแล้วชนแล้วชนแล้วตำรวจพลาดตำรวจพลาด
งั้นคนอื่นมาสนามบินล่างฟังไอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วหน้าร้านไม้มาแล้วเนาะ
เจอแล้วเจอแล้ว
ไม่หลังขวาแตกแล้วหลังขวาแตก
ตำรวจแตกหน้าขวานะ
หลังขวาก็แตกผมยิงให้แล้ว
ไอ้ตัดเสร็จแล้ว
โรงงานน้ำมันใครอุ้มอยู่
ตำรวจบินเดาะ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 
ไว้ยังโดนอยู่ไหมไว้
โดนผมตกแล้วตลอพี่โดนทั้งตลอทั้งเพื่อนมาเลย
โอเคโดนตลอไม่เป็นไรเคไม่บูทไปแก้ไม้ด้วยไม่ต้องพูดแล้วไม่ต้องพูดแล้วไปตั้งไม้ก่อน
ตลอปิดหัวแล้วตลอปิดหัวแล้ว ร้านไม้
โอเคตลอเป็นหัวโอเคเคลียร์
รอดเลยใช่ไหมแบ๊
ไอ้โค้ดไปคุกเลยโค้ด
ปิดหัวหมดแล้ว
โค้ดไปคุกใหญ่เลยโค้ด
โอเคโอเค
ได้ใช่ป่ะรวม
คาสิโนเหมือนเดิมคาสิโนเหมือนเดิม
เยอะนะ
แตกไอ้เหี้ย
เมืองตลอเยอะมาก
พี่
ในเมืองตำรวจเยอะเหรอเออ
ใช่ใช่ตำรวจ
ใครอ่ะเราขับไปหาตลอนะใครไปเก็บแท็กเมื่อกี้สีเทาอ่ะ
ผมเนี่ยแหละพี่ผมวนกลับอยู่
นั้นทำไมมีตลอนะน้อง
ผมวนกลับอยู่เนี่ยมันไม่เห็น
ญาติมันอยู่แถวแลนนะ เห็นแวบ
เอามาเซตคาสิโนเนี่ยมาเซตคาสิโน
ๆผมบอกหน้าเมืองแล้วนะพี่ไปแอบไปเพื่อน